สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแน่ พิภพ ธงไชย แนะสุเทพ เป่านกหวีดอีกครั้ง ไถ่บาป นายพิภพ ธงไชย อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย พธม โพสต์เฟซบุ๊กว่า เมื่อสุเทพเป่านกหวีดเพื่อประกาศว่าเหตุแห่งการชุมนุมนั้นมาจากอะไร และทหารฉวยโอกาสทำรัฐประหาร โดยอ้างว่าประชาชนทะเลาะกัน แล้วอ้างว่าจะนำความสุขมาให้ โดยการสร้างการปรองดอง โดยการปฏิรูปตำรวจ ปฏิรูปการศึกษา ปฏิรูปการเมือง แต่ทหารกลับไม่ทำทหารที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กลับทำสิ่งที่ตรงกันข้าม โดยเป็นนายกรัฐมนตรีถึงสองสมัย แล้วสร้างกลไกเผด็จการขึ้นมา หรืออ้างว่าทำ แต่กลับทำไม่สำเร็จ สิ่งที่ทำสำเร็จก็ล้วนไม่เป็นประโยชน์กับขบวนการประชาธิปไตย โดยการสร้างรัฐธรรมนูญ ฉบับมีชัย ที่เป็นรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจทหาร และไม่ส่งเสริมกระบวนการประชาธิปไตย โดยการสร้างระบบสวมาค้ำจุนอำนาจทหาร และข้าราชการไว้ ถ้านายสุเทพเทือกสุบรรณจะรับผิดชอบต่อเสียงนกหวีดของตัวเองที่สามารถเป่านกหวีดเรียกมวลชนจำนวนมหาศาลให้มาชุมนุมปักหลักพักค้างอย่างลำบากยากเย็นนอนกลางถนนกินข้าวกล่องยาวนานกว่าหกเดือน วันนี้คุณสุเทพต้องเป่านกหวีดเพื่อนำการปฏิรูปใหม่ให้สำเร็จและสร้างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่นำไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งอย่าไปหลงผิดติดอยู่ในร่างแหแค่ตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งเดียวควรถอนตัวออกมาเสียเพื่อมาร่วมเคลื่อนไหวในครั้งใหม่กับทิศทางที่นายแพทย์ประเวศวสีเสนอไว้หรือร่วมกับผู้นำคปท.ที่เป็นเสียงนกหวีดร่วมกับคุณสุเทพมาแต่ครั้งกระโน้นด้วยการแสวงหารัฐบุรุษและมวลชนมาสร้างขบวนการประชาธิปไตยใหม่เพื่อนำประเทศออกจากวังวนอำนาจเผด็จการทหารที่ต้องยอมรับว่าเสียงนกหวีดในครั้งนั้นก็มีส่วนไม่มากก็น้อยซึ่งไม่ได้หมายถึงมวลมหาประชาชนที่เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์แต่หมายถึงตัวผู้นำการเป่านกหวีดคือตัวคุณสุเทพเองที่กระโดดเข้าร่วมรัฐบาลทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นรัฐบาลสืบทอดอำนาจทหารโดยการสนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับมีชัยแทนที่จะสนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์เพราะเขาต้องการอยู่ยาวเสียงนกหวีดที่ทรงพลังนั้นจึงจะกลับมานำการปฏิรูปด้วยจิตใจของมวลมหาประชาชนดั้งเดิมใหม่ได้อีกครั้งจะได้หรือไม่อยู่ที่คณะแกนนำเสียงนกหวีดในยุคนั้นจะมีสำนึกใหม่หรือเปล่าโดยไม่ถูกกล่าวหาว่าทิ้งมวลชนหรือทิ้งอุดมการณ์ของมวลมหาประชาชนเหมือนที่ถูกคนรุ่นใหม่กล่าวหาอยู่ในขณะนี้พิภพ ธงไชย ยี่สิบหก พฤษภาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ